สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับกับครัวพ่อเอ วันนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมกล้วยนะครับ เป็นขนมไทยทำง่ายอีกเมนูหนึ่งวัตถุดิบที่จะใช้ก็ไม่เยอะวิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกให้เตรียมกล้วยน้ำว้านะครับ เป็นกล้วยสุก ยิ่งสุกงอมยิ่งดีนะครับ วันนี้ผมใช้ สิบสอง ลูกครับ หนึ่งหวี แล้วก็แกะเอาเฉพาะ ตัวเนื้อนะครับ วันนี้จะใส่เนื้อกล้วยเยอะหน่อย พอได้ครบแล้วให้เรา ขยำกล้วยเลยนะครับ ใครจะฝานก่อนก็ได้นะครับ เราจะขยำกล้วยไม่ต้องละเอียดจน ไม่เหลือเนื้อกล้วยแล้วนะครับ จะให้เหลือเนื้อกล้วยเวลาที่เรากินขนม ก็จะมีเนื้อสัมผัสของกล้วยยังคงเหลืออยู่นะครับ พอได้กล้วยแล้วเราก็ไปผสมแป้งกันต่อครับ ต่อมาให้เราเตรียมชามผสมนะครับ ใส่แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยกรัม แป้งมัน สี่สิบห้ากรัม แป้งเท้ายาม่อมครับ สิบกรัม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ วันนี้จะใช้หัวกะทิ ผมใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เราจะทยอยเติมครับ ทยอยเติมแล้วก็นวดแป้งของเราให้เข้ากันก่อน นวดจนแป้งเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ เข้ากันดีแล้ว เราก็เติมเนื้อกล้วยลงไปเลยครับ เติมน้ำตาลทรายแดง แปดสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา ก็ผสมให้เข้ากันก่อนครับ พอน้ำตาลแล้วก็เกลือของเราละลายดีแล้ว แป้งกับกล้วยก็เข้ากันดีแล้ว ให้เราเติม กะทิส่วนที่เหลือครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง สูตรนี้ไม่ต้องพักแป้งนะครับ เดี๋ยวพอเราผสมเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปนึ่งได้เลย แต่ก่อนหน้านี้เราจะไปขูดมะพร้าวก่อนนะครับ เพื่อมาไว้แต่งหน้าของขนมกล้วยของเรา หอมมากเลยครับ เรียบร้อยครับ พักไว้ก่อนครับ ในระหว่างนี้ที่เราพักไว้เราก็สามารถไปตั้งหม้อนึ่งไว้รอเลยนะครับ ขูดมะพร้าวเสร็จน้ำของเราก็เดือดพอดีแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเตรียมซึ้งแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ผมใช้หม้อเบอร์สามสิบสี่ใส่น้ำไปตรงขีดนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งพอดีแล้วเราก็รอจนน้ำเดือดนะครับ ให้เรานำถ้วยตะไลขึ้นตั้งเลยครับ เราจะนึ่งถ้วยตะไลเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อเวลาที่เราหยอดขนมขนมก็จะไม่ติดถ้วยเยอะจนเกินไปนะครับ หลักการเดียวกับการทำขนมถ้วยเลยครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็พักไว้ เป็นเวลา สิบ นาทีครับ พอเรานึ่งถ้วยตะไลจนครบเวลาแล้วนะครับ ให้เราเปิดออกเลยครับ จากนั้นก็นำขนมของเราหยอดลงไปครับ ตักใส่ให้เต็มถ้วยพอดี ขั้นตอนนี้เราเบาไฟก่อนก็ได้นะครับ เพื่อระวังไม่ให้น้ำไอน้ำขึ้นมา ลวกมือนะครับ แล้วก็หยอดไปครับ พอหยอดจนครบแล้วเราก็แต่งหน้าด้วยมะพร้าว ผมใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะครับ ถ้าใครเป็น ถ้าใครมีมะพร้าวอ่อนก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่มะพร้าวทึนทึกนี้จะให้ความมันมากกว่ามะพร้าวอ่อนนะครับ ก็จะเพิ่มความมันความอร่อยให้กับขนมเรายิ่งขึ้น จากนั้นเราก็จะนึ่งไว้ด้วยไฟแรงนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีครับ จับเวลาครับ ครับตอนนี้ก็นึ่งมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาเปิดดูก่อนครับ เราก็จะเช็คดูก่อนนะครับว่าสุกหรือเปล่า ถ้าสุกก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูนะครับ แล้วเราก็ลองจิ้มดูครับ ถ้ายังไม่หนึบ ยังรู้สึกว่าเป็น เหลวๆอยู่เราจะนึ่งต่อนะครับ แสดงว่ายังไม่สุกดี ครับ เราก็เช็คดู เราจะนึ่งต่อไปอีกครับ จนกว่าจะสุกนะครับ ผมจะเพิ่มเวลาไปอีก สิบ นาทีครับ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดดูครับ อ่า ก็มีสีชมพูแล้วนะครับ ก็แสดงว่าขนมของเราสุกแล้ว เราก็ปิดไฟเลยครับ การนึ่งนี้ใช้เวลารวมแล้วของผม สามสิบห้า นาทีนะครับ ไฟอ่อนไฟแรงของแต่ละบ้านไม่เท่ากัน เพื่อนๆก็ ใช้การสังเกตจากเนื้อของตัวขนมนะครับ ถ้าออกเป็นสีชมพูชมพูอย่างนี้แสดงว่าสุกหรือไม่เราก็ลองเอาไม้จิ้มดูนะครับ นี่สุกแล้วเราก็จะยกขึ้นวางพักให้หายร้อนก่อนที่เราจะนำมาแคะครับ พอขนมกล้วยของเราเย็นตัวลงแล้วเราก็มาแคะใส่ถ้วยเลยครับ โดยการที่เราใช้พายหรือช้อนก็ได้นะครับ แล้วก็จะแกะออกมาจากถ้วยครับ ให้ติดน้อยที่สุดนะครับ ก็เรียงลงไปเลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ขนมกล้วยขนมไทยทำง่ายของเรา เพื่อนๆก็ลองมาทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวพ่อเอด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อืม อร่อย อืม